เห็นมาก็ตัว
โอเคนะครับสวัสดีเรามาเล่นเกม เอส อี กันครับ ท่านมาตีผมพูดไหม
ท่านไหนวะ
เออใครวะ
กูนี่แหละ
เออก็เด็ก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 
ทำความอะไรกับศพคนนักหนาวเนี่ยฮะ
โอ้ ฮา
ตายวะ
อ้าวแม่งหนึ่งสองหนึ่งนะครับตอนนี้โอ้ย มันขาวหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สร้างอะไรวะโรตัน
กูไม่ได้สร้างเย็ด โอโออีส
อ่ะเราไม่ใช่มึงเลยก็
โอปอกำนันสไตล์เอเอโดนด้วยอบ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  กำนันโอ้โหเกิดพร้อมกันนะ เจ๊กาด ต้องกาดครับไม่กาดมันอยู่ไม่ได้ โอเคตายอ่ะ อือหือเป็นไงอ่ะเห็นสีมือข้าหรือยังอ่ะ
ตกลงเขาสีอะไรกันแน่วะเนี่ย
สีธัญญา
แม่งยิงสีตัวเอง เอ้ย หรือก็ตัวเองสีเขียว
บิน บิน บินไม่ได้
อ้าวกูเห็นมึงแล้ว แล้วมันก็กาดคือจะ เดสบอลเล่เดสบอลเลเตอร์ แล้วมอบตัวอยู่ใกล้ที่เกิดมาก ไหนวะ มองไม่เห็น อ้าวโหอยู่บ้านหลังกันนี่เอง
ไหม
อ่านน่าโดนซะด้วย
<laughs>
บอกแล้วว่ากูนี่ไม่ใช่ย่อย
ไม่ใช่ย่อยจริงๆอ่ะโอ้โห
โอ้โหเนี่ย มันจะมันจะมันจะพังแล้วเนี่ย มันบินไงอ่ะ มันบินตั้งแต่มันบินได้เลย
ได้ตั้งนานแล้ว โอเคตอนนี้โอ้โหค่าแปดสิบเอ็ดนะครับตอนนี้
แต่ตอนนี้กูกำลังปลอดภัยอยู่ในที่ลึกลับที่ไม่มีคนสามารถเห็นได้
โอ้โห โอ้มีคนเข้ามาอีกคนแน่งไปอยู่ฝั่งนู้นอีกโอ้ย เอาเหี้ยตกน้ำ
มึงกาดไปตรงไหนวะเนี่ย นี่นะกระสุนมึงมาถึงนี่เลย ย่อแย่ย่อแย่ โอ้โห ตายตายได้ไงวะเนี่ย เอาฮ่าตกไปแล้วหนึ่งตัว อย่าตักเลย
นี่กาอิมบอท
ไม่ทำอะไรแล้ว อ่าเห็นหัวมึงแล้วไอ้ป้า
มึงอยู่ไหนวะ กูกาแดกกันเนี่ย
เอ้ยน่าจริงเอาหัวหัวขึ้นมาดิ
อ๋อ เอาไอ้สัตว์กระสุนหมด
เอาของกูก็หมดไอ้เหี้ย พร้อมรบโว้ยอ้าวเหี้ยหายไปข้างเลยสัตว์
อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงไปอย่ายิง อย่ายิงตายสิ เอือ
ฮ่า
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าฮูล่ะ
อุตส่าห์ไล่ตีโอ้ย
ไอสัตว์แม่งวางระเบิดตะกู กูหมดเลย เหี้ยอ่ะโดนขังอ้ายโดนขัง
โอ้ยกี่โมงแล้ววะ สิบโมง
เหี้ย
สิบโมงครึ่ง
ไปกี่โมงอะ
เดี๋ยวไปกินข้าวอีก
กินข้าวไม่หนาวกินด้วยดิ เฮ้ยแป๊บนึงนี่
เฮ้อพวกแกตายไปแล้วว้าวโอ้ย
อ่ะกระสุนหมด อ้าวทำไมปืนมันหายไปไหนอะ
ถ้าสมมติปืนก็หานะจ๊ะนะจ๊ะ นั่งเล่นคอมใกล้กันเลย ขโมยไอพีเอสกันอย่างมาก
ไม่เกิดมาเกิดไม่ตันเลย
บอกแล้วกูมันตันเอ้ย
อ้าวเหี้ย ได้เลย น่าเห็นละเห็นเห็นเลยแล้วก็ตายเลย
โอ้ฮ่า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 
กาดแหลก แม่งไม่เลือกมันเต็มอยู่เลยวะมันโคตร เทพมาก ถ้าเป็นผู้ที่เทพมากเลยก็ได้เพราะข้ากำลังตายแล้ว
ตายแล้วด้วยไม่ใช่กำลังตายตายเลย
โอปะกำลังตาย
เอ เซ็กซี่ไอ้เด้อบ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 
กำลัง แล้วก็ตายอีกที
เอ้ยตกน้ำน้ำกัดเท้า
เชี่ยอุตส่าห์หลบอยู่ในเต็นท์แล้วนะ อ้าวได้ของกูแล้วเหรอ
เอา เฮ้ยอ่ะยิงไม่โดนเฮ้ยโดนนะครับหันกลับไปเดี๋ยววะ ไม่เห็น วิ่งวิ่งโอปกำลังสไตล์โหฆ่าได้เก้าสิบเจ็ดคน ท่านมาฆ่าได้ห้าคนเดือตกน้ำกับน้ำเกือบตาย ดีที่มันเด้ง
ไปแล้วนะจ๊ะ
ฟองยังไง เสียงไม้ค้าไอ้ฟองอะโหโคตรดัง
เออนึกว่ามันมาอยู่ในเกมเราแล้วซะอีก
อัดคลิปอยู่นะตอนเนี้ย
เฮ้ยไม่ไหนวะ
มาตอนนี้ข้าอัดคลิปอยู่นะ
อ่ะกูหามึงไม่เจอแล้วเหรอ
กูอัดคลิปอยู่
แสดงว่าจะไม่มีใครมาลุกลานกูอีกแล้วกูขอนอนกันแล้ว
กูอัดคลิปอยู่ตอนเนี้ย และคลิปก็จะเผยแพร่ไปทาง YouTube
เฮ้
นั่นนี่คืออะไรอ่ะ
ฝ่ายปืนฝ่ายลูกโว้ย
บาร์นี่คือแบบ
ไอ้เหี้ยแหว่งเลย
โอเคคุณอ่ะ
แกไปดูใน Google ซะ
แหว่งเลยไอ้สัตว์
แบ่งเบยใครยิงล่ะ
มึงอะไร กระสุนไม่ถึง
ไอ้สัตว์กระสุนทำไมไม่ถึง แม้จะไกลเพียงไหน รักของฉันจะไปให้ถุย โอ้ย
ฮ่าฮ่าและ
มึงใช้อะไรวะ
และกูก็เป็นฝ่ายลุกอีกเช่นเคย
ลุกหรือรับมึงลุกหรือมึงรับ มึงเล่นหมากกูเป็นไม้เอาไอ้เหี้ยนี่
ไม่เป็นโว้ย
เห็นอยู่ตั้งนานแล้ว เอาไปสู้กับบ้าง เอฟ เค เอฟ เค ได้ได้
อะไรวะ อะไรวะ ค้างเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
บูชายันบูชายัน เอ๊ โอ้
คนบ้าคนปั้นบ้าไปแล้ว หัวไปไหนหมดแล้ว
ควีน
กล้องกูอัดคลิปอยู่ ไม่ต้องเสียงดังมากก็ได้
ตอนนี้เอเวอร์ตันโดนฆ่าตายอย่างบ่อยขอรับ แล้วมันก็เห็นกูแล้วขอรับ
ยิงจากระยะไกลแม่งกูเห็นแค่
เดี๋ยวละกูก็ต้องเป็นฝ่ายรับอีกเช่นเคย แล้วกูก็โดนอีกเช่นเคย
นี่กูยิงมึงโดนไปกี่นัดวะเนี่ย
สองนัด สองนัดล่วง เพราะกูมีชีวิตเหลืออยู่เดิมยี่สิบห้า
แต่มันกาก
เชี่ยเอ้ย ตายไปกู
โดนคนประเทศไทยเนี่ย
เอาเนี่ย หัวถลอกเข้าไปอยู่ จะตายอย่างภาคภูมิใจ ข้าจะตายอย่างไม่ภาคภูมิใจ
เป็นเป็นเมกา
อ่ะเนี่ย
นะเซกันเถอะ
เรียนอะไรเนี่ย
บอกนี้
หาเซิร์ฟเจอเข้าไป Google ยังไงแล้วก็หา เออมันต้องเน็ตธรรมดาไม่ใช่เหรอเครื่องแก
ไอ้เหี้ย โอ้ยกัดฐานตัวเองไปซะ
เอื้อเอื้อเต็มแล้ว เย่
ตั้ง
คิดดู
อัดคลิปอยู่นี่เออ
มึงอยู่ไหน นี่คือการแก้แค้นครั้งสุดท้าย ในชีวิตกู
ครั้งสุดท้ายและท้ายสุด อู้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 เย้
เสียละ
แต่กูจะไม่แก้แค้นอีกแล้ว
เอือเอือ มันก็ยอด
อ้าวมาเจอกูแล้ว
เอาไปหมดดิตายหมดตายไหม
เชี่ย มัมมัม เอ๊ะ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  ฮู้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 อยู่ด้านหลังกูนี่เอง
อืมไหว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 
อ้าวเห็นแล้วไอ้ตัวชมพู อยู่ด้านหลังแท่งสีชมพูอ่ะน่า
นั่นคิดว่าเป็นคนมีจริงป่ะ
มี อู้
โอ้กามอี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 
ทำใจ
อีอี
โดนละทำใจเลยทั้งนั้นมีกระเป๋ามาแล้ว
เฮ้ยเอ้ยขอร้อง
บ้องอย่าเสียงดังอัดคลิปอยู่
เจอเสียเลย
เดี๋ยว มาตัวเดิมดีกว่า
โอ้ร้อยสามเอ็ดเลยคิวได้ร้อยสามเอ็ดหนีดีกว่าหนีดีกว่าเอาสกอร์ไปเก็บ โอ้ย พอแล้วไม่คิดละเดี๋ยวทีแล้ววะไม่อยู่
ฮ่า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 
นะ
บาเรียนแล้วกูตอนนี้
โอ้ สวัสดีสวัสดีครับ บาย